อันนี้เป็นพิมพ์แข้งขีดที่เขา เรียกแข้งขีดก็ตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวผมขยายให้ ท่านผู้ชมนะฮะ ความแตกต่าง นี่นะครับแข้งขีด ก็แข้งตรงนี้จะมีขีดลงมานะครับ เตารีดเล็กก็จะขนาดเล็กกว่า เตารีดใหญ่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเตารีดเนี่ยทั้งเตารีดเล็กเตารีดใหญ่เนี่ยท่านจะเห็นเดือยนะฮะรอยตัดพอเทเป็นช่อแล้วก็จะมาตัดนะครับเนี่ยจะไม่เสมอกันนะฮะนี่คือเดือยตัดแต่งด้วยตะไบนะฮะต้องดูพิจารณาที่ตะไบด้วย แต่ก่อนอื่นนะหลวงปู่ทวดถ้ามีขี้เบ้าแบบนี้นะฮะขี้เบ้านี่แบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายเลยนะครับ ถ้าพระถ้าล้างก็จะไม่มีนะฮะผ่านการล้างนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าขี้เบ้าคือเบ้าดินหุ่นตอนที่เทนะฮะ จะอยู่ประปรายทั่วไปตามซอกอันนี้ถือว่าพระอยู่ในสภาพเดิมนะถึงได้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชม นี่คืออาปาเช่ พิมพ์อาปาเช่คือพิมพ์เตารีดเล็กแข้งขีดและยังมีพิมพ์ธรรมดาอีกส่วนอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์นี้นี่นะครับเขาเรียกหน้าแหงนนะฮะเขาก็เรียกตามลักษณะแหละครับ จมูกจมูกก็จะใหญ่กว่านะครับดูสิครับหน้าก็จะ หน้าอาปาเช่เหมือนเหมือนอาปาเช่นะฮะเนี่ยดูครับที่ว่าขีดมีสองขีดที่หน้า นะครับแต่เสร็จแล้วอีกองค์นี้เป็นจมูกโตๆเห็นไหมครับ เนื้อหาเหมือนกันนะฮะเทเหมือนกันขี้เบ้าก็เหมือนกันต้องพิจารณาองค์นี้ก็ยังมีขี้เบ้าหลงเหลืออยู่ที่ให้เราได้เห็นนะฮะบางทีก็เห็นคล้ายๆขี้เบ้าคล้ายๆดินแบบสีขาวๆนวลนะฮะ ออกเหลืองๆเนี่ยนะครับ อันนี้พระผ่านการใช้แต่ว่าขี้เบ้ายังอยู่นะครับ ก็ยังอยู่แต่ว่าการที่มาแยกแยะกันฮะนี่ตอนตอนต้นต้นต้นเนี่ยครับข้างล่างนี่นะครับด้านด้านก้นเนี่ยฮะ ด้านล่างสุดก็จะมีรอยเดือยแล้วก็ตัดออกแล้วก็ตะไบแต่งนะฮะ ทุกองค์นะครับดูนะครับเนี่ยผมจะให้ท่านสังเกตวิธีการดู นี่ครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องแป๊บอ่า ท่านก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรอยนูนนิดๆนะฮะคือตัดยังไงก็ไม่เสมอเพราะว่าการตัดออกไปแล้วก็แต่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นรอยชนวนชนวนที่เทเป็นช่อแล้วตัดออกนะครับช่อหนึ่งก็จะเทแบบ หลายๆองค์นะฮะ เพราะฉะนั้น เตารีดเล็ก นี้ถือว่าเป็นปีเดียวกันแต่หน้าไม่เหมือนกันสังเกตไหมครับอันแถบซ้ายมือผมนี่เขาเรียกพิมพ์หน้าแหงน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูว่าแยกแยะได้เลยถ้าผมจับพระขึ้นมาเนี่ยผมจะรู้เลยว่า ถ้าพิมพ์หน้าแหงนเนี่ยนะครับ หลังเนี่ยจะอูมอูมเห็นไหมครับเนี่ยหลังจะเกิดถ้าเรารูปรูเราจะรู้เลยจะอูมนะฮะ ไม่ไม่เรียบนะฮะแต่ถ้าพิมพ์อาปาเช่สังเกตดูดิครับเนี่ยฮะ เนี่ยดูดิ อ่าถ้าพิมพ์พิมพ์หน้าแหงนหลังจะอูมอูมหน่อยแต่ถ้าอาปาเช่เรียบเลยครับเนี่ยเสมอเลย นะฮะนี่ก็คือ ข้อสังเกตที่เราได้ผ่าน พบมานะฮะหลายๆองค์เป็นอย่างนี้หมดนะครับ เนี่ยถ้าเป็นพิมพ์อาปาเช่แข้งขีดหรือว่าพิมพ์ธรรมดาหลังจะเรียบเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชมดูนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น พิมพ์หน้าแหงนดูสิจะออก นูนๆบวมๆออกมานิดหนึ่งไม่ใช่พระเก๊นะครับบวมแต่ว่าเป็นการผมก็แปลกว่าเอ๊ะทำไมพิมพ์หน้าแหงนทำไมถึงหลังอุมๆนิดหนึ่งนะฮะเนี่ยสังเกตดูนะครับไม่เรียบนะฮะดูนะครับถ้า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 พิมพ์ อาปาเช่แข้งขีดกับพิมพ์ธรรมดาหลังจะเรียบเลยเป็นเป็นเตารีดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพิมพ์หน้าแหงนนะครับหลังเนี่ยโปรดสังเกตเลยนะครับจะเป็นแบบนี้แทบทุกองค์ อันนี้ก็เป็นข้อจุดสังเกตเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยากจะให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่าน นะได้มีความรู้ในการพิจารณาพระเครื่องทุกองค์นะฮะ หลวงปู่ทวดถ้าเป็นแล้วเป็นเลยนะครับ ดูไม่ได้ยากอะไร ต้องมีขี้เบ้านะฮะขี้เบ้าที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ก็สำคัญ นะเป็นปางสมาธินะฮะนั่งขัดเพชรนะฮะขัดสมาธิเพชร อยู่บนดอกบัวฟ้ำบัวหงายนะครับ แล้วก็จะมีเดือยชนวนเดือยเนี่ยนะครับทั้งสองข้างนี่เลยเนี่ยครับถ้าผมผมอยากจะหยิบ ไม่ค่อยถนัด <laughs> อยากจะให้ท่านดูว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพิจารณาถ้าพระถอดมาแต่ละองค์เนี่ยมันไม่ได้บางทีเขาไม่ได้เทนะฮะไม่ได้เทเป็นช่อจะไม่มีรอยตัดด้านล่างนี้นะฮะด้านล่างเนี้ยที่ผม ผมชี้ให้ท่านดูเนี่ยนะครับเนี่ยนี่ก็คือรอยชนวนที่เทแล้วตัดออกนะครับ แต่ถ้าพระถอดนะฮะก็ข้างก็จะออกบวมนะฮะบวมแล้วตะไบก็จะเป็นคนละตัวเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวอย่างนะฮะ เนี่ยนะครับตะไบอาจจะแต่งโดนบัวบ้างนะฮะ บางทีก็อาจจะโดนหัวเข่านะฮะบางทีก็โดนหัว นะฮะแล้วแต่นะฮะตอนแต่ง แต่อันนี้ พิมพ์แข้งขีดถือว่า ขี้เบ้าชัดเจนผมขยายให้ท่านชมนะฮะลองชมดู นี่คือหลวงปู่ทวด พิมพ์อาปาเช่แข้งขีดปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นปีเดียวกับเตารีดใหญ่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาเตารีดใหญ่นะเนื้อหาจะคล้ายคลึงกันหมดเพราะว่าเทเทปีเดียวกันแต่พิมพ์ขนาดทรงอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเฉพาะขี้เบ้ากับเนื้อนะฮะต้องจำให้แม่นแล้วก็ชนวนตัวนี้สำคัญนะฮะชนวนที่ ผ่านการ ตกแต่งมาแล้วนี่นะครับเนี่ยองค์นี้ก็จะมีชัดเจนเลยนะชนวนก็มียื่นออกมาแล้วเขาก็ตัดออกไปถ้าไม่ถ้าไม่ตัดก็ชนวนก็จะยาวออกมาเนี่ยตัดแล้วก็แต่งนะฮะ แล้วก็ตะไบแต่งปึ๊ดเนี่ยฮะโดนบัวนะครับ อันนี้ นี่ไงนี่ก็คือหน้าแหงน หน้าแหงนองค์นี้ก็มีชนวนอีกเห็นไหมครับเนี่ยมีรอยชนวนอยู่ทุกองค์นะครับต้องมีแล้วก็แต่งเนี่ยเราตะไบตัวเดียวกันเลย ถ้าท่านส่องพระเนี่ยนี่ก็แต่งตะไบนะฮะท่านจะแต่งโดนบัว นะฮะบางองค์ก็จะสวยสมบูรณ์นะฮะอยู่ที่แต่งสวยไม่สวยเท่านั้นเองแต่ด้านหลังเนี่ยฮะอูมเห็นไหมครับหลังจะอูมอูมนะครับสังเกตโปรดสังเกตเดี๋ยวผมจะหยิบอีกองค์องค์องค์อาปาเช่ไอ้แข้งขีดดูเนี่ยหลังก็จะอูมไม่ไม่เรียบ หลังนี่จะไม่เรียบนะฮะหลังนี่จะไม่เรียบ เนี่ยจะออกอูมนะแต่ถ้าเป็นอาปาเช่ แข้งขีดนี่ดูไหมหลังจะเรียบเหมือนเตารีดเลย อ่าเนี่ยนี่ก็คือ การพิจารณาแล้วก็จุดสังเกตของพระนะฮะถ้าเราสังเกตนี่รอยตะไบนะ คือตะไบแต่งจนเรียบเลยครับดูดิครับ แล้วก็ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูพิมพ์เล็กก็จะไม่ค่อยเห็นจะเหมือนด้านบนเนี่ยพอแต่งแล้วความหนาจะ ด้านบนก็จะหนานิดหนึ่งนะฮะปลายเนี่ยจะหนากว่าทุกองค์เลยนะฮะ เหมือนหัวเรือฮะหัวเรือกอและนะฮะเรือแบบคนใต้เขาจะเรียกหัวเรือกอและต้องเป็นเตารีดใหญ่นะฮะจะชัดเจนองค์นี้เป็นเตารีดเล็กผมเลย อยากให้ท่านชมความแตกต่างของเนี่ยเนี่ยพิมพ์หน้าแหงนนะฮะจะจะอูมนะฮะไม่เรียบแต่ถ้าเกิดเป็น พิมพ์แข้งขีดหรือพิมพ์ธรรมดาจะจะเรียบหลังจะเรียบเนี่ยฮะสังเกตง่ายเลยเนี่ยผมอยากจะให้ท่านได้ชมแล้วก็ได้เรียนรู้กับวัตถุมงคลทุกองค์ที่ที่เราสามารถพิจารณานะฮะออกมาแล้วว่าเก๊แท้เป็นยังไงแล้วก็พิมพ์ทรงวิธีการดู วันนี้ก็เป็นแค่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการพิจารณาหลวงปู่ทวด พิมพ์อาปาเช่ หน้าแหงนกับแข้งขีดนะครับด้านหลังก็จะแตกต่างกันนะฮะเนื้อหาจะคล้ายคลึงกันมากขี้เบ้าก็เป็นตัวเดียวกันเพราะว่า สร้างปี สองพันห้าร้อยห้า เพราะฉะนั้นการพิจารณาพระเครื่องนะครับก็ ถ้าใครสนใจแล้วก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนะฮะแล้วแต่ท่านนะฮะเก็บดูเอาว่า บางองค์เนี่ยนะครับมันมีจุดตายจริงๆนะฮะถึงได้ ถึงได้จุดจ่ายเงินนะฮะเวลานั้นน่ะเนี่ยด้านล่างก็จะมีรอยตะไบ ชนวนนะฮะตัดชนวนนี่ก็คือหลวงปู่ทวดนะฮะพิมพ์เตารีดเล็ก นะฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยดูพระ